สวัสดีสวัสดีจ้าพี่น้องตอนนัดผสรซ่องบปล่ากุ้งบปล่าลาววิตามินกระซิมาเห็ดตํตาข้าวปุ้นพี่น้องละกาเนี่ยปีแปลาหมึกนที่จะกินส้มทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุจคนตอนนับกับนโชวซ่องกุ้งบปล่าลาวคือเก่าพี่น้องเองอันนี้เก่าอยู่กับเฮาสามพ่อแม่ลูกคือเกา่าอันนี้การเริ่มต้น เริ่มต้นครอบครัวใหม่เพื่น้องเลยเริ่มต้นใช้ชีวิตครอบครัวเพื่น้องเป็นังได้ฝันดีเย้บ่บ่เลยแก็ตั้งบ่ได้ฝันเนาะบ่บ่บรเรียกว่าเป็นน้ำเฮาอ,อบ่ได้ซื้อเลขบ่จึงบ่ได้ฝัน <c oughs> บ่ได้ฝันเลยได้พี่น้องเอ้ยน,นอนกันนอนรับใช่ไมอย้นอนม่วนบ่ได้ฝันนอนม่วนมีความสุขได้แต่ว่าฝันหาเลขหาเบอร์นี่บ่มีรู้สึกว่าบ่มีเนาะเสิมิงเนาะ วันนี้มีอย่างก็เอากับบุดอธิษฐานเนาะคือผลว่านะครับร่ได้อธิษฐานเอาเอาว่าหลินพันอราเดิ <c oughs> นกันนอนเพื่น้องพอดีเงาเงาอ่นนกันหางกับพามาแต่เงานนี้แม่พานอนไปลินน้ำหยาลินน้ำปูแล้วก็มาอะไรผลเหมยน,นอนตอนนี้ก็ตอนแรงๆเพี่น้องเอ้พอดีจะพากันเฮ็ดยูเฮ็ดกินเนาะเสียงง่วงๆนะบรรยากาศตอนแรงๆก็เลยว่าจะมา เฮ็ดตำชามิมงควรจะเฮ็ดตำกระปุ้นสูกินแกงง่วงแล้วก็ปิงง้งยังปิ้งปลาหมึกวะเดี๋ยวอ,อ,อยู่กับสามคนเอาได้หนึ่งเข่าถ้วยหนึ่งกรบปุ่มมัดไปนอนยังยังเด็ติบคือเก่ามิต้าโน่นกินเ้านี่เฮาน้ำเมื่อยแลราคาบนปูนยากษนะ์ขาวนะจ๊ะนะกินชมกินเสียวยังไปสมิงอันพักเจ้านี่ เหรอไดเอาะไรอย่างเงี้มากินกับดูวเลยอมาอย่างเงี้ยกินหมดนี่คือชิ้นใหญ่เนาะผักสลัดกรดนี่แซ่บได้เงี้ยกินหมดเนี่ยนอนใหญ่เลยพี่น้องเอ้เห็นมันงามเลยเห็นมันงามเอามาให้พี่น้องเบิ้งสะอ่อนพี่น้องเอ้มันงามแล้วก็ตำกระปุ้นวันนี้น่าเจ๊งง่ายๆพี่น้องตำกระปุ้นแล้วก็ปิ้งปลาหมึกนี่ปลาหมึกเนี่ยไปหามาพี่น้องเอ้ หามาแต่ตลาดก็เลยไมงุ่มห้าตัวมีดอกบ้านฮับพูบิทะเลชีพย์หานะใช่นอกกิลงตลาดไอ้หอดคันได้แล้วนี่เหยียบแล้วก็ปิ้งแล้วบันเนี่ย ห้องครัวกับยังบุทันเป็นระเบียบเนาะยังบุทันน่ะยังบันเข้าทีเขาทางพียงเอ่าไงยังแบบพกๆอ่าชับนี่แหละเวลากาค่อยหนาวก็ชิ่งก็ยังขึ้นมาแหลวกัเมียนเป็นระเบียบนี่แหละครอบความใหม่ครับว่าขึ้นบ้านใหม่ก็ใหม่สมเสีอเลยเนาะบางอย่างกันยังบูมีอ่าตอนนี้กัยังสั่งสั่งตู้อยู่ปล่ตู้สั่งตู้น้ำเวียดแต่ว่าจะคิดได้ตอนใด้ว มาตะว่ากันใส่ใส่อย่งไรล่ะนี่เอิงนัวละแกเลาดีใส่เมืกี้จังหวะเนาะบวเด็กินชิมือสมิงเบ๊มนิดนแล้วได้ไปลองเลยกกกินยู่แต่ว่าบวเดชุดถ่ายเนาะบันนี้กกซีได้กินตลอดแล้วบันนี้ กินกันได้จำเป็นแล้วว่าเมียคนเดียวนี่ทำแสบกันเลบสบกันแ้กินโสบก็นกินโปสพก็กินบ่กินเล็กเี้ยบ่มีทูบอ่ตอนนี้ได้จะรอบแต่หนทันฮอนมันฮอนใช่ไหม ยิงหมดแล้วบ่เฮ้ยยิงหมดเลยว่าให้ล,ลูกนเะอืมอาจจะเตือนท่านได้หมอนหน่อยนะท่านก็หนหเอาไปนอนนอนเลยลูกลูกเอ้ยลูกมาพักผ่อนเน่ชาน้ากินน้ำแล้วค่อยนอนดนีเ <c oughs> ตืนอนแล้วพักผ่อนก่อนนอนหมอนอยู่อยู่แถวในบรรยากาศแบบรวงอากาศเย็นนะมันอยู่สูงเด้วยนาะอยู่นี่มันสง,งบเลยมันสง,งบมันพอดีกินเสียงรถเสียงอะไรเพื่อนะ ันอยู่ไกลจากทางใหญ่แตมีจะต้องมันมือจะต้องแต่ว่ามันอ่าเป็นรถไทยบอ่ยบอหลุดยังบ่ออีกอย่างเช่นอะรนะมันอะไรนีาดประตำต,ต,ตัวอะไรแบบนี้สองรอบนอนนี่ก็คักนอนมันนมวนั่นสุดแล้วบ,บ่ะนะชุดแล้วชีมันเป็นตาแซ่บขนาดเนาะเก็บดอกไม้ดอกไม้นีนอ่อย่างปลาหมึกอานอนท์มักขนาดไดหนเลยหมักของทะเลเป็นหมักเด้ ทีมาได้บททันตื่นชมูมักกะจงไว้ให้่าตื่นแล้วคนหล่อตื่นแล้วเป็นยังไงเป็นยังลูกโอ้ยกินน้ำตื่นมาจะกินน้ำน้ำไม่รู้กินก่อนโอ้ยลูกชายเดียวนี่ นอเ้องีตา้เอเลยพี่นองแน่อาใจนแลูกชายเดียวเอกาอได้จอกตื่นกับได้ต้องเป็นซีนี้เท่านั้นพนหมักสีเนาะสีเฮือนสียังกงสีนี่เลยแกเสียแกเสียกินก่อนลูกกินก่อน คนเดียวเนาะใจเหยียขนาดไดเพียงน้อยอยู่คนเดียวมาน้อยนี่นันนักแก่ถ่ายเครื่องแล้วกากินปลาหมึกลเหรอี่ยปลาหมึกปีกไว้เนี่ยพอดีเต็มจานนั่นคั่วไก่ยังก็หกจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันยังไม่ทันคิดมันจะ่ยังไม่ทันเข้าที่เข้าทางโอ้ยลินพันเนาะอืฉันหิวข้าวแห้งแล้วแบบนี้ เอาจนบุษกินบะนอนเลยกินเาหอกินบะขอปรดนอนได้ยีงไงวันไี้ตื่นมาไปไปซื้องูเนี่ยเมนเรื่อยๆไปวันนั้นชิมเหนอยหนื่อยยังได้ไป ไปคืองูเนี่ยบนในันาพี่แม่แกะอ๋อมยพี่มมป็นแกะอยใส่จานให้ลูกกินก่อนนะให้ลูกกินลิ้นก่อนเสร็ดหน่อยเกดอเไนก่อนานมมุอร่อะไนะลูกซิมซิมสิมิมโอ้ ม่ซิมซิอ้าตฮกินตนนีกินลตม่มีกำลังตเลยม่จะใช้ปลดอต่าเออจะใช้ตบจะใช้ตเด้ไม่ได้ก็ได้จะกินเหจะกินลูกน้องยีม่่เลยใมนกอร่อยอร่อย ค่านทาปคนาเลยชิมมือ้่นาเลยเออคืิมารทน่ำผ้าง่าวันนี้เาวันซอยน้แล้วมาตามในอนี่เอาเผ็ดใส่ังมตาใจแม่คัวตามใจแม่คัวหน่อยแม่คั่วเน่ย สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีตอน,นแรงๆแล้ววันน้กินตอนที่ยางนางๆๆนกัน,น,น,นแรกเนี่ที่น่งนเป็น,นงงรงนนนเ็นขา่าแรงไาง้วีว้เรากินอกินแบบนี้มันจะทแบบเหืมีแห้งจดจาดอะอ่ี้เห็นเพจไลฟ์ราะว่ามันกลางคืนะรเทำ้ววันน้านนมาชิมกันได้ว่ากันเนาะ มึงบอเป็นจะหวานใส่ลำตาแลยใสลำตาเลยจะแล้วอ่ะบอกว่ามันอ่อนมันด้ชุ่มจิ้นได้ไหมยังแร่อยกินได้ก็ดีนะลาบก็ใส เรียนมาลายประเด,นะ <c oughs> ด็นดีเด,ด้น่ะหัวซิดซ้ไอแสงตันตีพี่น้อง ขาดก็ได้จ้ะขาดตัวดีไปเธอว่าแล้วรสปลาแดกนี่ของแท้คนลาวคนอีสานนี่ยทำด้วยปลาแดกนี่อยู่ก็ได้เิคนกินแบบนี้กินมันบดสองเท่าเหรอมันดแล้วอ่ะเขาเนาะอืมเขาแล้วอย่างบิด เรียบร้อยเนาะตำขอบคุณตำผู้ได้กินได้พี่น้องไตำายอันนี้ของลูกชายตัวนี้ขาุ้นใส่ปลาแดกมากินนะเได้พี่น้องเอ้มาได้ใส่เ็ดเือเินมาได้กินให้อนนนนน์ก็จะกินตำเลยมาเด้อพี่น้องเด้ดูนกินบ้ากินบาลกแ

i am um, not

อยู่กันสามคนเข่าบริ เด uhm uh ็ดนะมึงก็บุมบินไปเนาะมาล้วันกินตลอดกินบบกินเุอะเหมือนะเนี้ยเราทำให้กินมึงเราเขากินเดียวเนี่ยจะได้เสร็บคุดแล้วกันไง น้งสาเป็นกานแสบได้ไกโบแสบเซรสวาได้กินในในเดียวสระพานสองคันอะไรเดี๋ยวไปกินมื้อสิบป

ใช้เครื่องยุ่งเฮียนอ่ะก็เี้ยข้ามันจัดเลยนะหยีบเรื่องกับดค้าเลยเนาะมันจันเีนข้าแต่ว่าเขาพคาได้อาิตยนะับครับอะไรแบบเป็นาทิตย์หน้าเนาะอาทิตยหน้านี้ขอพากก่อนไหมเอาวนีจะเห็นเบียนี่คนมอังะหยดีหนาก็แต่เาะผูด้้าด้ครับอนได้ก็แด้จอย่เปลยนเนาะมันได้เวียนครับ บริการได้หน่อยกินห่อนะลูกค้ากินหอดแล้วบริขายจ๋าอาวะจำเหล่าทามหาเลยถ้าวันตอนนั้นที่คืนเพื่อนนะบอกว่าจะหยุดน้องๆบอกว่าจะหยุดกันละจะหยุดเขาเขาจะไปกินบันได้สั่นเคยกินน้ำเจ้าว่ะใช่ลเคยกินเจ้าอยากหนึ่งห้านาจิ้งนี้กับซื้อซ้ำกัน นี่นก็ลายไปหน่อยไอ้จนได้ตัเดเปลียนแ่กัมีเงนินลีลตนนะไอ้ติดขาติดไปก่อนติดไอ้ติดติดกับปลาดอกกุหลาบสองพันหุหลาบห้าพันสิบพัน Bình nặng bao lúc bắt bác bên, là, bà bà. bên mẹ kia đẹp bác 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 Mệt นและก็เป็นพอกกินตันะกินสลัดกับนแต่บเอาพอกับแม่กินแล้วนะลูกยังบ่แล้วอยู่เลย กินหลายกำลังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์กินรลายส่วนแม่มจาสนกบใส่ชุดเก่กินก็รู้ว่าหลายหลายจักว่าอีสัง อันสนะส้นอนที่อ่าเนี่ยตีพี่น้องพนมาซอยเป็นมอนเป็นยังหล่เนี่ยมอนกันหล่พ่อพูดีเลยพอดีพ่อครบคกินงานเนาะส่วนสนาเนี่ยเราซื้อเองเลยกับมอนชบนึงกันนะก็มีแต่อ่าพ่อแม่พี่น้องพนมาซอยไปแขกกวุ่มประตูเดนอย่างไรของนอนเราสชนอนในร้านมือแลงนี่ ยังบ่ทันได้กางมุ้งกางอย่างมียุ่งอยู่บ่มีอยู่มีบ่ยุ่งการอะไรเนาะหลูกได้สิหงกะลงลงยังบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ยังตู้กําลังสั่งตู้อยู่จักรสีได้หรือบ่เลยตู้กะตั้งฟังนี่ล้วการในานภาในพระไอเต้อไอเตเพิ่นเห็นให้ไอเตเพิ่นฝากมาแต่เชโน่อ่า เป็นพระสังกัจ้ยสังกัจายทองปุ้งอันนี้สื่อถึงความอ่าหังมีเป็นดีลำ้วยกันยังมาทันที่เห็ดบนบุษาผักอันนี้มทันนี้ผักกังเขากะงามเนาะประมาณเขาเปิดมาดูในเม้นมาทางนอกเห็นบ่เห็นแล้วอ่ะ อันนี้ชิมันชิบบอกจะท้อนแสงเดียวคันทางนอกแนมก็มาก็เห็นข้าแนวไปนอกก็เห็นคือกันเห็นบ่เดี๋ยวเห็นเห็กัน,นเห็น,นแจ,งจน้งกันนะจนตาเห็นเลยทางในแน,นมก็เห็นนะนั่นจะเงใส่ประกังก็เดี๋ยวมีเวลาข้าจจงอชิมาใส่กันขโมยเดี๋ยวใช้เครื่องเครียดของยังเก็บเงินเก็บคำกันใส่กันขโมยกันขโมยในก็นถือว่าสมควรราคามันอ,อาจอาจจะบริษัทสแตนเลสอาจจะเป็นใส่เป็นเล็กเนาะใช่ไหมเนาะ เอ ok. อน uh uh huh. ี่แหละพี่น้องเออบนโย่บนนอนเฮาสินอนคืนนี่อ่าสองสามมือจะได้นอนอับพี่นอกสามมือนี่น่ะสามอันนี้เหรอกินมาเลยโอ้ดูของปูปูปูปาของปงนี้นาพี่น้องโอ้มาแล้วเอ้าพี่น้องขอบคุณละลายพี่น้องที่ติดตามเป็นกันลังใจให้ขอบคุณละลายเด้อจนฮอดมือนี่ จนอ่าประสบผลสําเร็จอีกก้าวนึงเนาะก้าวสําเร็จอีกก้าวนึงแล้วเฮาอยู่ฮั่นนี่เราก็อยู่ไกลจากพ่อแม่ก็ต้องดูแลตัวเองเด้บานี้อืมเบิ่งยินกันนั่นแหละสิทุกสิลําบากเห็นคักๆบนีได้แล้วพ่อแม่เพิ่นก็อยู่ไกลเด้อืนอนพทุกาคอนอนสบายเลยบ่นอนบ่นอนบ่กระตน้พี่น้องคลิปนี้ก จะได้ขอจบเพท่านี้าะขอขอบคุณเด้อขอบใจพี่น้องมาชมกันช่วยคนติดตามนะครับชมทำมาติดตามนาะขิ้กันิมนาเนาะคิมพอกันไหมอ้าวอนนนนเจ็บปุ๊บลกจิ้หัวโอ้นอนมาลูกไปบ้านลูกไปบ้านไปลุงโอ้สบายดีบายบายลูกดียวลูกดียวลูกสบายดีเดียวเดีลเดียวไปกันมาสบายดีนอนบายบายสบายดีเรากันบายบายไปเล ลาไปก่อนเด้อปล้าลุงหมดแล้ว